สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็มาดูความเคลื่อนไหวของทีมนักตบนะครับ ทีมญี่ปุ่นและบราซิลใน วี เอ็น แอล นะครับ เขาก็ได้ลงซ้อมนะครับ แล้วก็กระชับมิตรกันแล้วนะครับ ล่าสุดญี่ปุ่นนะครับก็ได้ลงกระชับมิตรกับบราซิล ซึ่งก็มีนักกีฬาลงสตอรี่ไว้นะครับ ซึ่งทำให้เราเห็นสปีดบอลนะครับของทั้งสองทีม ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือบราซิล แบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับ จะเป็นอย่างไรมาดูกันเลยครับ และก็เชื่อว่าแต่ละทีมจัดเต็มกันอย่างแน่นอนนะครับ ในขณะที่ไทยเราเองก็ต้องจัดเต็มอย่างแน่นอนเช่นเดียวกันครับ มาดูคลิปกันเลยครับ